เนี่ยขาวขึ้นมาถึงสี่เฉดเลยนะคะฟอกสีฟันที่นี่เนี่ยเห็นผลทันทีไม่ต้องฟอกหลายครั้งก็ขาวได้ค่ะ สวัสดีค่ะไอนะคะ วันนี้เนี่ยไอมาฟอกสีฟันที่บางกอกสมายนะคะ วันนี้เนี่ยไอจะมาทำตัว Crystal Smile whitening นะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไอมีปัญหาเรื่องฟันค่อนข้างเหลืองนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดื่มกาแฟทุกวันเลยค่ะ จากเราต้องใช้รอยยิ้มในการที่จะต้องถ่ายแบบก็ตามนะคะ หรือว่าถ่ายซีรีส์เนี่ยก็เลยทำให้ไอรู้สึกว่าเออเราไม่มั่นใจในรอยยิ้มเวลาที่เราต้องฉีกยิ้มกว้างๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจมาทำที่บางกอกสมายค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ คุณหมอก็ได้ทำการเทียบสีฟันแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นฟันบนค่ะ ไอได้สี ซี หนึ่ง นะคะ ก็คือฟันปัจจุบันของไอนะคะ คือเฉดนี้ อ่า แล้วก็ฟันล่างนะคะจะเข้มกว่านิดนึง จะคล้ำกว่านิดนึง เป็นเฉด เอ สาม นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหลังจากฟอกเสร็จแล้วเนี่ย สว่างขึ้นได้ประมาณกี่เฉดค่ะ เนี่ยค่ะ ซี หนึ่ง กับ เอ สาม ค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ไอก็ได้ทำการฟอกฟันเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าฟันไอเนี่ยขาวขึ้นมาถึงสี่เฉดเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยไอจะเป็นเฉด สาม อาร์ กลายมาเป็น สอง อาร์ นะคะ คือขาวขึ้นมากๆเลยนะคะ แบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบจะขึ้นมาได้หลายเฉดขนาดนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างทำนะคะ ไม่เสียวฟันเลยแอบหลับไปด้วยค่ะ คุณหมอบอกว่าแอบมีเสียงกรนออกมาหน่อยนึงด้วยนะคะ คือสบายมากๆนะคะ สำหรับใครที่กลัวว่าฟอกฟันแล้วจะทำให้ฟันบางหรือฟันเสียไหมเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะคุณหมอแบบเคลมมาเลยค่ะว่าการฟอกฟันเนี่ยไม่ได้ทำให้ฟันเราเสียแต่อย่างใดเลย แค่เป็นการทำให้ฟันขาวขึ้นเท่านั้นเองนะคะ สามารถฟอกซ้ำได้ทุกหกเดือนเลยค่ะ สำหรับใครที่กังวลเรื่องฟันมากๆ จะต้องใช้รอยยิ้มหรือไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ทุกหกเดือนเนี่ยมาฟอกซ้ำได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้อยากฟอกบ่อยขนาดนั้นนะคะ ก็มาฟอกได้ทุกหนึ่งปีก็ได้ค่ะ สำหรับไอก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่ขึ้นมาถึงสี่เฉดคราวนี้ก็มั่นใจได้แล้วค่ะว่าจะยิ้มได้อย่างไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาสุขภาพฟันนะคะ ฟันเหลืองยิ้มไม่มั่นใจเนี่ยไอแนะนำให้มาฟอกสีฟันที่บางกอกสมายเลยนะคะ เพราะว่าฟอกสีฟันที่นี่เนี่ยเห็นผลทันทีไม่ต้องฟอกหลายครั้งก็ขาวได้ค่ะ